สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube วันนี้มาแนะนำแนะนำตัวเองครับ ผมเอ่ออยู่จังหวัดอุบลอำเภอนาจรวยนะผู้จองนายอย เป็นคนพิการประเภทสาม ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเป็น หนุ่มไทยบ้านเสียเส้น คือผมเป็นคนตอนแรกผมก็คิดอยู่แล้วว่าผมจะทำคลิปแบบไหน ตอนนี้ผมรู้ตัวเองแล้วผมชอบคลิปเอ่อ สนุกสนุกตลกเฮฮา ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับทาง YouTube จริงๆผมก็ทำทำเฟซบุ๊กเดียวด้วยแหละ ผมก็ไปไหนไม่ได้เนาะเพราะเท้ามันก็โดนตัดไปครึ่งนึงทำงานอะไรไม่ได้ก็เลย เล่นทางออนไลน์แหละ แล้วผมก็ทำช่อง YouTube มาแล้วช่องหนึ่งนะ แต่ตอนนั้นผมยังไม่มีประสบการณ์มีอะไรผมค่อยๆเรียนรู้ แล้วผมเอาคลิปจากที่อื่นมาเอาคลิปอะไรบ้างอะไรของใครบ้างมาหมุนอีปุ้ยเลยเออ ทีนี้ก็เลยโดนยุบไป แต่ผู้ติดตาม สามพัน แล้วนะ ผมทำมาหกเดือนนะช่องนั้น <laughs> ผู้ติดตาม สามพัน ยอดเดียวก็ถึงแสนอยู่ แต่ก็โดนยุบไปเออผมคิดว่าไม่อุทธรณ์หรอกปล่อยเลยเพราะว่ามันมันคงผิดแน่ๆแหละ อืมที่ผมดูจากครูครูท่านบอกมานะ ผมก็เลยปล่อยไป ก็เลยมาทำช่องใหม่ มาทำช่องนี้ครับช่องนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะ ผมก็จะทำคลิปแบบว่าบ้าๆบอๆสนุกสนานให้เพื่อนๆชมพอได้หัวเราะหัวขำไปแต่ละวัน หนุ่มไทยบ้านเสียเส้น ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ